อะไรนะคะ บึ้ม ย่า
มาเด้อเสียมาเด้อมีกระทะเราเด้อบ้านเนี่ย
มา ข้าวช้ำๆ
เตาเนื้อย่าง เงี้ยว
อืม ได้แล้ว
ของขั้วของขั้วของขั้ว ดื้อ
ก็สิหกเนี่ยเด้อ หอมหรือยังหอมหรือยัง
นี่กะเพราจากสวนจากสวน
ปลูกพริกไปขายแล้ว
พริกกะมี เดี๋ยวไปเบิ่งพริกกัน เนี่ยปลูกไว้แล้วเนี่ยปลูกไว้แล้ว โอ้ บ้านแจ้งสว่าง
แสงสว่าง มีไฟเยอะแยะ
ใส่นอนเลยยังอยู่
เอาใส่สิ มันสิบมินิมอลเนี่ย
ตรงนี้ต้องติดพัดลมดูดอากาศไหมเนี่ยเออ
พัดลมดูดอากาศ ถ้าติดฝั่งนี้ก็ดูดอะ
บักชีดาใหญ่แล้วห่อไปแล้ว ต้นไม้เริ่มโต เข้มน้ำเข้มน้ำ
ไม่เค็มพอดี หอมยางใส่ใบกะเพราแล้วนะ
กะเพราจากไหนเนี่ย
กะเพราจากสวนเราเองเราตัดมาวันนี้ค่ะออร์แกนิก บึ้ม ผักออร์แกนิก ไม่ได้ใส่ปุ๋ย เกิดเองตามธรรมชาติ
กะเพราล้างจาน
กะเพราจาก ที่เราล้างจานก็เลยเกิดเอง
เอาหอมหอมไปทางโทรศัพท์เลยวะ
หอมแล้วหอมแล้วเนี่ย ผัดกะเพรา กะเพราออร์แกนิก น้ำเยอะนิดนึง
แกงกะเพรา
ใช่แล้ว ว้าวค่ะผู้ช่วยชาติ
หม้อของข้าวไปช่วยชาติ
ใช่แล้ว เดี๋ยวจะมาหุงข้าวของ ผู้ช่วยชาติชาย หุงข้าวสุกเป็นเม็ดเรียงตัว แต่ว่า
อืม ปึ๊บ
นี่คือตู้เย็นของเรา ก็จะมี
เฮ้ย เดี๋ยวมีเบียร์ความได้
นี่คือตู้เย็นของเรา น่า
มันเป็นแต่แซ่บเนาะแต่ว่าน้ำลายอะไรวะ
มันจะแซ่บปะ
อ่า
ว้าว อันนี้มันคือ ตำซั่ว อืม
ไทยรัฐรีโว ระบาสัญจรได้ แล้วก็วันนี้ที่จะนะเป็นยังไงบ้าง ที่จะนะวันนี้ต้องบอกว่าที่ภาคใต้บริเวณห้าแยกจะนะเป็นพื้นที่ชุมชนน้ำท่วมสูงกว่า
ปูมันมาก
ห้าสิบ เซนติเมตรท่ามกลาง